กว่าพลาดมากค่ะ นะคะ มันก็ต้องสับเปลี่ยนกันไปมีเรื่องชีวิตบ้างเรื่องเอ่อตลกขำขันมันก็ต้องมีทุกรสนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสายไร้ข้อมือนะจ๊ะ ขอบตาดำอีกแล้ว <laughs> เราจะนอนดึกไปด้วยกันนะคะ เมื่อคืนก็พื้นที่ก็จำกัดด้วยค่ะ แล้วก็ เอ่อสัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะคะ อย่าไปติเขาเลยนะคะ เราเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าวันไหนแบบ ทาง อีกทางไม่ได้มาไลฟ์เขาก็ยังไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆพอดูได้ก็ยังดีนะคะ แม่ไม่รู้เลยค่ะ ต้องถามลูกหมี่เขา อุ้ยน้องไม้ให้ปากการังแม่ด้วย ขอบใจจ้าให้หมวกด้วย โอ้โห เออขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เออเมื่อคืนเออจริง ๆ แล้วสัญญาณที่เมื่อคืนไม่ดีตอนแม่ไลฟ์ตอนเย็นขนาดแม่นั่งอยู่นอกๆนะ ยังคนก็พิมพ์มามันสะดุดนะคะสะดุดนะคะอะไรอย่างเงี้ยแถวนั้นมันเป็นเข่าด้วยค่ะมันค่อนข้างจะมีเข่าแล้วก็เข้าไปลึกเมื่อคืนนี้นะคะ สะดุดบ้าง ขอบคุณน้ำไอซ์ลูก นะคะ เขาขุงสัญญาณไม่ค่อยดีใช่ค่ะมันเป็นแบบว่าหมู่บ้านเข้าไปลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ งานน่าสน มาหน้างานสนุกมาอ๋อหนูไปดูหน้างานใช่ไหมลูกเมื่อวานนี้ สวัสดีค่ะ เจ้าภาพลุกเต้นหลายรอบอ้อเหรอ เจ้าภาพกับแม่เนี่ยสนิทกันเลยนะ แบบว่าเหมือนจะ สนิทกันมากอะเขาหาแม่มาเป็นสิบปีแล้ว แต่เขานิสัยดีนะคะ เจ๊น้อยแล้วก็กุ้งเนี่ยเขานิสัยดีมากทั้งคู่เลย เขาจะต้อนรับครอบครัวแม่อย่างดี ดูแลอย่างดี บางครั้งบางทีนะแม่ไปงานบ้านเขาอะตามน้ำพริกมาให้ อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะ ตามน้ำพริกมาให้อะเจ๊ไหมเอากลับไปกินบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอด อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะ ขอบคุณหัวใจสีส้มจากพัชมนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจค่ะ ก็ดีนะคะ เจ้าภาพเขาชอบค่ะ